แปดหนึ่ง
ว่าเราไปหาโลกเบิ่งอยู่ก็หาย ไปหาบนเอา
มันการหา
ครับหลุมเสานะครับหลุมเสาเงินเก้าบาทนะครับ
เอารอมันรอมัน ตอนจูงมันมันเอา มันว่าสิกินนะ
เงินเก้ากำค่ำเก้าห้อยเพิ่นว่า ผู้ใดได้หั่งมีเป็นดี
นี่ไม่ โอ้ทางน้ำ
มีแต่เงินแต่คำเด้อ
มันบนไหนนะข้าวไอ้ดินเนาะ
อืม
อืมถึงถึงนะ
ตะกัว ไอ้น้องคือผมนะ
มันเราทางน้ำละ
เงินเก่ากำค่ำเก้าห้อย นี่สร้างเพิ่นก็สิยกแล้วนะ
เออ
ทางเพิ่นสิยกเสาเอกเสาโทแล้วบัดนี้
ที่ว่าเอ๊ะโอ้ ลายคนตัวตรงนี้
เออ
แบบไม่เนี้ยแคบมันไข่
นี่เสานี่ก็ผูก ใบคูณใบย่อ ขันหาธูปเก้าดอก
เรื่องหาแถวเมืองเก่าเราจะกลุ่มไม่ได้จะกลุ่ม้
อืมเอาเป็นมงคลเด อนี่
ลำ
เป็นมงคล มื้อนี้น้าแตก็ไปซื้อโต๊ะหมู่บูชาจะเอาขึ้นถ้ำพระเอก มื้ออื่นเช้าเข้าพรรษาทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรปีละครั้ง ปีละครั้งนะครับ
โตคนแต่ง
ปีละครั้ง
ใจไหวแล้ว ปูนยังมันแข็ง ปูนยังมันแข็งนะปูนแข็ง
ต้นใหญ่ๆก็คือกฐินเทพา ค่อยลงมาแต่หลังผู้พระเอกใหญ่เด้อกฐินท่าผ้ากกนี่นะ อุ้มคุ้มอยู่ สามสิบปี กอดมีหุ่มล่ะ ใหญ่ครับ เหลือสองต้น
กินพาเพ
มีแต่ผ้าเพเด้อเพเทพา
แต่แม่เขาเป็นสร้างเขาตัดเอาแต่ละลำแต่ละงานน่ะ มาเฮ็ดโซฟาก็ได้นะ
ลงเลาะแถว
อ้อจางเพื่อนเนาะตัดไม้ไผ่น้ำเนาะมืออื่นนี่
อันบุ้งเนาะ
ตัด
เนาะเรือ
ตัดไม้ไผ่ให้ไม่
แถวบุ้งนะ
บุ้ง
เอาตัดไม้เอเถียง โอ้
เป็นตูไปการหาย
เออ
พูนเพียงหนึ่งอยู่พุ่นเด้ผู้แกงกระดูก
ว่างปุ๊ บุ้งแล้วมีโลก
ลงมา
ไพ่เอาหมดเด้
ไปบอกว่ามือตัดไม้ไผ่ซอยอยู่ที่อยู่อันสวนสวนไม่เอ สามร้อยมีคำมือดอก
โดนแม่เอ๋ที่เธอ
ไป สวนไม่เอทางไปผีประชาน้อยนะ ไม้ไผ่ตรงตัดตัดตัด ว่าง
ตัวเลิกโคตรเนี่ยเอาเลย
เออแล้วก็
ตัวตรง
เออห้อยปุ้งอะนะ เออสามร้อย
ลำหนึ่งน่ะ
มีแล้วตัดกาพ่อแล้วพ่อแล้วก็พ่อ
หนึ่งสามร้อยบ่
เออตัดเดียวสองคน
โอ้ย
เอ
ได้ที่น้องกับก็ร้องอัน
๊
เห็นว่าจะไปเห็นว่ามื้ออื่นนี่พัด
ลำหนึ่งสามร้อยนะโก้เดี๋ยวมาตัดเอาก่อนละจะ
อ้อมื้ออื่นนี่ เออมื้ออื่นนี่ก็ วางอยู่นะมาเนาะมื้ออื่นนี่ก็ได้ลงขึ้นมาตะวัด ลงมาตะวัดก็วางสามโมงนะ ตัด ชวนไปตัด
ลวดเท่ากับไม่ได้ฮะ ลวดลวดมัด อ่าเชือกแล้วมัด
ไม่ได้ตัดฮอดพ่อเบิดมือเบิดเว้นดอก ยังไปถามเมืองลาวลาวเฮอเบิดอยู่บ่
ได้วันที่อมตีนเสาอะก็
ตัดเอาแม่เราอ่ะ
เออไปเบิ่งแล้วมันนี้ไปเบิ่งแล้วโอ้มันตัดง่ายมันห่างมันมีมันมีที่คือไม้อัน
ไม่อีหยัง
แนวอื่น
เราไม่กินบอกเราว่าเนี่ย
ไม้ไผ่จีน คือเดียวกับยวน อยู่วัดเฮาอะนะ
เอายกยกมาไกลกระบะปูนนี่มา อันนี้เรายกยกเสานะ เออเว้ยไปเว้ยไปเออให้มันซึ้งนะ
ใกล้กระบอกปูนี่
เออเอาไกลโลด
เออ เออใกล้เลยเออ
ยามันเตะวะ
มีเต้
เออ
เต้ก็ยาดอกเก่าแล้วไป
เนาะไปที
มา
อ้าวบาดนี้
ยกแล้ว เอา
อ้าวยกยกขึ้นได้ยกเสาเอกเสาโท คำคูณคำคูณหังมีเป็นดี คำคูณคำคูณหังมีเป็นดี
เออให้มัน ติดเสื้อไว้จังหน่อยเลยหมุนไปหมุนไป เออหมุนไป
อ้าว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 
เออให้ให้ตัวนี้อยู่กลาง ที่ตัวเข้ามาไว้นะอยู่กลางเบิ้งโต๊ะ
เออ
เออเฮา
กลางหรือเปล่า ประมาณนี้ละเนี่ยให้มันติดแห้งหลายนะ
อืม
โอ้ไปเอาตลับน้ำสีส้มมันไปมาไปยีโดด
กลางบ่มันยังมีกลางฮักกระโดดแล้ว
รับไปเนี่ยโต๊ะ
อ่า
เข้าใจเลย
ยังปีนเอาอีกได้
มีได้ซื้อมีได้ กาแฟ ผมมีได้ซื้อละมัด โก้ถ้าได้ซื้อเอาเสื้อแดงมาเลยนะโก้เด้อมาริวมัดไว้มัดเสาไว้
เสื้อเสื้อแดงอยู่แถวข้อโง่นะเสื้อนะมีอึดเสื้อนะ
มัดล็อกไว้นะนะ
เอามาโลด เสื้อผู้เหลือก็ได้มีอึดเสื้อนะ
งานปลูกแตกสาร มันมีแต่หูเลยจะจับไว้ในยึด เออเอามือละ มือหูเขาต้อง เอามาจอเดียวแล้วก็มัด มัดกับนั้นไว้ ที่
ไม่ได้ชื่อก็คือหุ่นมัดไว้
เนาะเคยจะนั่งเนาะ เคยจะนั่งก็อยู่นี่
ยายก็พ่อมาเฮือแหน่เสื้อนะ
หยังเสื้อ
เสื้อเขามามัดเสาไว้เสา แถวแถวข้อโง่นะเสื้ออะไรแต่เสื้อเฮานะ
เออ
เสื้อเก่าเสื้อแก่เสื้อใหม่ก็มามัดโลด
เออมัดที่ตีน
อืม
สี่เป๊ะเอาตรงสาม มัดถึงมัน ใบฟูเพิ่นนี่ละ อืม มันไม่อยู่แน่ ทบกับ
กอไผ่นี่ก็จะได้เอาออกเบิดเลยกอไผ่นี่บัดนี้
ตัดไม้ <coughs> ปลายไม้ไผ่ไม้ลี มัดกระตัด คูณเดินมาแก้ เอาเอาคืนนะเอาเอามาแกะมาละ
เออ แกกับมันก็อันนั้นยะอยู่แล้ว
เอาอิวเฮาเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันปูนไม่แข็งนะครับปูนแข็งตัวเฉยเออเนี่ยเดี๋ยว กระดาษที่เจออีใส่ เออ จับไม้ไผ่ไว้นี่ก็
พอแล้วบ่เสือง
เอาที่ไม่นี้ละเขายังละเอาไว้มัดมืออื่น
อืม
เออ
เขียนไป เขียนเป็นไปในตัว เออเขียนไป อยู่แต่เขาก็โยกได้ เอาตลับน้ำมาเนาะสีส้มเนาะ มีดิ่งมีเด้ง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แล้ว
ขอขอบคุณ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โยกโยก